อันนี้มันมันเป็นปัญหาที่อยู่ใน วงซึ่งกว้างๆซึ่งอยู่นอกจากดินแดนที่สงบอย่างนี้เราเราต้องสัมผัสกับสื่อ สิ่งที่มันเข้ามาเผชิญอยู่เรื่อยอย่างนักเรียนในมหาวิทยาลัยอย่างนี้ ฝ่ายอันนี้ฝ่าย บริหารเนี่ย ไม่ให้ความสะดวกมั่งบังคับอะไรบ้างเด็กนี่ก็ก็ขุนแค้นขุนเคือง
มันเด็กจิ๊กโก๋หรือเปล่า ตัวที่เขาไม่ให้นั่นเขาไม่ให้ในสิ่งที่ไม่ควรให้ ถ้าเขาต้องให้ในสิ่งที่ควรให้ มันจึงจะเป็นฝ่ายบริหารที่ดี
สมมติฝ่ายบริหารที่ความจริงกับเด็กคน
อ้าวมันก็คนโง่มันก็บริหารผิด
และฝ่ายที่อยู่ใต้ปกครองนะคะ
มันก็เกิดเรื่อง โอ้นั่นเป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้วถ้าอย่างนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้ว ตกอยู่ใต้อำนาจของคนโง่ ปัญหามันมีอย่างนี้ ทีนี้ว่าหลักทั่วไปทางศีลธรรม เราจะต้องเอาความถูกต้องเป็นหลัก แล้วเราจะไม่ถือว่าฝ่ายบริหารนั่นโง่หรือฉลาดผิดหรือถูกเราก็ฟังคำสั่งที่เขาสั่งออกมา แล้วเราก็ต้องมีใจเป็นธรรมก่อนเด็กๆควรจะรักความถูกต้อง แล้วนี่มันเป็นประโยชน์นะ มันก็ต้อง รับเอาทั้งที่ว่ามัน ไม่ตรงกับความเห็นของเรา เหมือนพ่อแม่ตีเราเนี่ย ก็ต้องรู้ว่า มันเป็นความถูกต้องที่พ่อแม่ต้องตีเราเพราะเรามันทำไม่ถูกต้อง เขาตีเราเพื่อให้มันถูกต้อง ในฝ่ายบริหารก็เหมือนกันนะเขาบังคับเราเขาลงโทษเราเขาอะไรเราก็เพื่อให้มันเกิดการถูกต้อง ที่เราก็ดูมันถูกต้องจริงหรือเปล่าคำสั่งอันนี้ระเบียบอันนี้ ที่ก็ต้องคิดว่าระเบียบบริหารของสถาบันอย่างนี้มันต้องพิจารณากลั่นกรองกันมามากแล้ว มันต้องมีหลักที่ถูกต้อง การบริหารให้เป็นไปตามหลักนั้นมันก็ควรจะถูกต้อง แยกให้มันเป็นเรื่องของระเบียบ ของสถาบันออกไป แยกให้มันเป็นความต้องการของครูอาจารย์ผู้บังคับบัญชาเป็นส่วนตัวออกไป เด็กๆเดี๋ยวนี้มันถือว่าระเบียบบริหารนั่นไม่ถูกต้องเสียแล้วและครูก็ยิ่งไม่ถูกต้อง มันก็ทำอะไรกันไม่ได้ มันต้องมีการอบรมเด็ก ให้รู้ว่าความถูกต้องเป็นอย่างไร ไปตั้งแต่พ่อแม่ตั้งแต่แรกเกิดจนโตจนไปเข้ามหาวิทยาลัย เอาความถูกต้องของความต้องการของตัวเป็นหลักเนี่ยมันเป็นภูตผีปีศาจ โดยไม่ต้องดูหน้าใคร ความโลภความอะไรของตัวมีอย่างไรเอาอย่างนั้นเป็นหลักมันเป็นความ ต้องการของกิเลสเป็นความถูกต้องของกิเลส มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันเป็นความบกพร่องของหลักการการศึกษาทั่วทั้งโลกไม่อบรมเด็กให้รักความถูกต้อง ตามแบบของจริยธรรม ไปทำให้เมาประชาธิปไตย สอนประชาธิปไตยเผลอปากไปจนไม่มีขอบเขต เด็กก็เลยเป็น เป็นสัตว์เดรัจฉานไป คือถือว่าได้แล้วก็เป็นดี ได้ตามความต้องการของตัวแล้วก็เป็นดีหรือเป็นอิสรภาพ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาของโลกไม่ใช่ปัญหาของคุณที่มหาวิทยาลัยของคุณ
ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ถูกแล้วเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
และก็ที่ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ด้วยในการที่จะ
เป็นหน้าที่โดยตรงเลยอ่า
หาทางยังไงให้มันประสานกันให้ได้ให้มันให้มันเป็นไปในทางสร้างสรรค์กว่าที่เป็น
อืม อืม เนี่ยที่มาพูดนี่ก็หมายความว่าโลกมันกำลังบ้าทั้งโลก
ก็เป็นปัญหา
แล้วเราก็จะกำลังจะฝืน เรากำลังจะทำหน้าที่ที่สูงสุดหรือประเสริฐที่สุดนี่คือแก้ไขโลก เด็กๆในโลกกำลังเมาประชาธิปไตย เพราะการศึกษามันสอนให้ผิด ทั้งโลก นี่ปัญหาอ่ามันก็เป็นทั้งโลก เอาแล้วเราจะแก้ที่จุดที่อยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบของเราก็คิดดี ดีมาก ทีนี้เขาก็มองเห็นกันว่าแม้มันเด็กมันเห่อตามกันไปทั้งโลก ทั้งประเทศไทยเนี่ยที่เชียงใหม่มันก็แก้ไม่ไหว
และและก็ยังเชื่อว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งว่าที่เราจะดึงศาสนากันไปได้ว่า เพราะมันเป็นอิสรภาพทางใจ
นั่นนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วมันมันมันถูกต้องแล้วแต่มีความคิดอย่างนี้
ถึงว่า เราเราต้องเอาจุดนี้
แล้วนี่คือเรื่องที่เรากำลังกระทำ ความมุ่งหมายของสวนโมกของคณะธรรมทานก็คือจะจะฟื้นกระแส ของโลกที่กำลังบ้า โลกทั้งโลกที่กำลังบ้าจัดนี่เราทำตนเป็นผู้ฝืนกระแส แล้ว คุณก็ต้องหน้าที่อย่างเดียวกันนะ ต้องไปฝืนกระแสบ้า ประชาธิปไตย ของคน ที่อยู่ใน ความเกี่ยวข้องรับผิดชอบ มองดูปัญหาให้เห็นซะก่อนที่ปัญหามันอยู่ที่เด็กกำลังบ้าหรือเมาประชาธิปไตยหรืออิสรภาพ ของภูตผีปีศาจนั่น มายอมเป็นคนพูดหยาบคายเป็นคนเลวพูดหยาบคายเพื่อประหยัดเวลา เด็กของเรากำลังเมาประชาธิปไตยเสรีภาพอย่างภูตผีปีศาจ คือความต้องการของเนื้อหนังเหมือนพวกฮิปปี้ ที่เราจะเอาธรรมะเข้าไปสกัดกั้น มันก็เป็นหน้าที่ที่ประเสริฐที่สุด ถ้ามันประเสริฐเท่าไรมันยากเท่านั้น มันต้องทำอย่างดีทำอย่างสุขุมรอบคอบอย่างเสียสละอย่างอดทน ช่วยทำกันให้เด็กเกิดเกิดความรู้ว่าอะไรเป็นความถูกต้องอะไรเป็นความไม่ถูกต้อง อย่าเห็นว่าได้เขาตามตัวแล้วตามใจตัวแล้วถูกต้อง เนี่ยจึงแยกเป็นอิสรภาพทาง เนื้อหนังอิสรภาพทางจิตใจ อิสรภาพอย่างภูตผีปีศาจคือกิเลสอิสรภาพอย่าง มนุษย์คือพระธรรมคือธรรมะ ต้องยกอิสรภาพสองอันขึ้นมาชูให้เห็นเป็นเครื่องเปรียบเทียบ ให้เลือกเอาอันที่น่าที่ดีที่ที่ถูกต้อง นี่เป็นหลักใหญ่ยอมรับนะ เพื่อเป็นหลักการใหญ่ที่ต้องมีอย่างนี้ทีนี้จะปฏิบัติให้ได้อย่างไรก็ทำไป แก้ไขแก้ไข ประเพณีของไทยดีอยู่แล้วปัญหานี้ไม่เกิดแต่เราทิ้งทิ้งประเพณีมานานแล้ว ทิ้งเรื่อยๆมาทิ้งมานานแล้วจนเด็กเทไปตามก้นฝรั่ง เป็นเรื่องวัตถุนิยม คำว่าฝรั่งนี่เราหมายถึงผู้ที่เป็นวัตถุนิยม ก้าวหน้าทางวัตถุ ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนหรือว่าไอ้ฝรั่งจะไม่มีอะไรดีเสียเลย แต่หมายเอาไอ้สปิริตของวัตถุนิยมที่ไม่ลืมหูลืมตาเป็นฝรั่ง อย่างไปโลกพระจันทร์นี่ไม่เห็นดีอะไร มันเป็นเรื่องความก้าวหน้าทางวัตถุอย่างหลับหูหลับตาไป ไม่แก้ไขโลกนี้ดีคุณนะ ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางจิตทางวิญญาณ ที่ไม่ต้องไป ไปโลกพระจันทร์ แก้ไขเรื่องทางจิตทางวิญญาณในนี้ให้มันดีขึ้น ให้เด็กๆรู้เสรีภาพที่ถูกต้องประชาธิปไตยที่ถูกต้อง มันก็มีความสงบสุข